คู่ประเภทใดที่จะเป็นคู่จริงๆของ Narcissist เราเป็น people pleaser เลิกกับแฟนที่เป็น Narcissist มาก่อน พยายามศึกษาคนบุคลิกนี้จากหลายตำรา แต่คิดไม่ออกเลยว่าผู้หญิงแบบไหนจะหยุดผู้ชายแบบนี้ได้ คาใจมากอยากรู้คำตอบ โอ้ขอบคุณมากนะครับสำหรับคำถามนี้ เพราะผมคิดว่ามีประโยชน์มาก และเป็นคำถามที่สำคัญ คงมีคนอีกหลายคนที่อยู่ในจุดคล้ายๆกัน อยากรู้ตอนจบ อยากรู้คำตอบ แม้อยากช่วย อยากให้โอกาส อยากให้อภัย หรือแม้อยากเสียสละ โดยอาจคิดว่าหากเราเสียสละตนเอง เขาจะเห็นความรักจากเรา เขาจะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยไง ผมต้องพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับ ว่า อย่าคิดที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่น โดยเฉพาะคนที่เป็น narcissist หรือมีแนวโน้มบุคลิกลักษณะนิสัยบางอย่างที่คล้ายๆกัน เพราะมันเหนื่อย ความรักความสัมพันธ์ท้ายสุดแล้วมันคือคนละเรื่องกันเลยโดยสิ้นเชิง หากความสัมพันธ์จะลึกซึ้งและยั่งยืน และเป็นความสัมพันธ์ที่มีสุขภาพที่ดีได้ มันอาศัย2อย่างครับ ความเข้าใจข้อที่1 ท้ายสุดแล้วเราเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้ ข้อที่2 ความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัย2คนที่มีสุขภาพจิตที่ดีซะก่อน ซึ่งเขามีความพร้อมที่จะรับผิดชอบต่ออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตน พร้อมที่จะพิจารณาตรวจสอบตนเอง อยากเรียนรู้อยากเติบโต และมี growth mindset นั่นเองนะครับ ดังนั้นผมขออธิบายอย่างนี้ละกันว่า narcissist จริงๆแล้วเป็นคำที่เรามักใช้กันบ่อย แต่จริงๆแล้วคนที่เป็น narcissist แบบแท้ narcissist แบบ 100% จริงๆแล้วมีน้อยนะครับในประชากร แต่ส่วนใหญ่เคสที่มักพบคือบุคคลที่อาจมีบุคลิกลักษณะนิสัยบางอย่างที่คล้ายๆกัน แต่โดนเหมารวมไปด้วย ในคนกลุ่ม2นี้คนที่มีบางสิ่งอย่างที่คล้ายๆ narcissist เขาอาจจะพอมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้ แต่อย่างที่ผมบอกไป อย่าตกหลุมกับดัก เสียสละตนเอง โดยคิดว่าสิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงเขาได้นะครับ เอาง่ายๆครับ ตนเองก็เปลี่ยนแปลงยากแล้วเนอะ ดังนั้นหากเราพยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่น มันเป็นสูตรของความผิดหวังหรือความเสียใจ แน่นอนครับ คนที่เป็น narcissist แบบ ของแท้ 100% ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะเขามีปมในใจที่ลึกและหนาและเป็นหลุมดำมากๆ แทบจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย ถามว่าใครจะมาหยุดคนที่เป็น narcissist ได้ คนที่รู้จักคุณค่าตนเองอย่างแท้จริง คนที่รักตนเองเป็นและในถูกทาง คนที่มีความเชื่อมั่นมั่นใจในตนเองในถูกทาง กล่าวคือคนที่ authentic จริงๆครับ คนเหล่านี้เขาดูออกว่า narcissist กำลังพยายามเล่นเกมอะไรอยู่ แต่ในทางที่อาจฟังดูย้อนแย้งกัน ในเมื่อเขาดูออกเขาจึงเอาตัวเองออกมา ไม่ไปยุ่งกับคนที่เป็น narcissist ด้วยตั้งแต่ต้น ดังนั้นต้องพูดตามตรงว่า People pleaser กับ Narcissist อย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆ ในแง่หนึ่งต่างคนต่างมีปมที่มีลักษณะที่ทำให้ match กันในช่วงต้นแต่อย่างที่พูดความสัมพันธ์นี้มักไปไม่รอดด้วยหลายเหตุผลนะครับ เพราะ Narcissist เป็นคนที่ต้องการสูบจากอีกฝ่ายตลอดเวลา ถึงจุดหนึ่งสูบจนแห้ง ไม่เหลืออะไรแล้ว มันก็ต้องจบลงไม่เร็วก็ช้า และมักจบด้วยความเสียอกเสียใจ เสียน้ำตาจากฝ่าย โดยเฉพาะจากฝ่ายของคนที่เป็น people pleaser ดังนั้น Narcissist เขาก็จะไปหาเหยื่อเรื่อยๆครับ นี่คือความเศร้าในแง่หนึ่งของเหตุการณ์นี้ เพราะเขาก็จะพยายามหาเหยื่อไปเรื่อย พอเขาเจอคนที่ authentic โดยเฉพาะในบริบทของงานเข้าสังคม เขาก็คงไม่ชอบคนที่ authentic หรอก เพราะเขารู้ว่าคนที่ authentic รู้ทันเขา แต่เขาก็ไปหาเหยื่อคนอื่นต่อไง ดังนั้นจะดีกว่าไหมหากเราทวนกลับมา หากเราอยากรู้คำตอบจริง จงทวนกลับมาเพื่อหาคำตอบว่าอารมณ์ความรู้สึกในใจของตนมันสะท้อนความเชื่ออะไร มันมีปมอะไรในใจตนเองหรือเปล่าที่เราสามารถพัฒนาและ work on และเยียวยาและ heal ในใจตนเองได้ และ work on สิ่งนี้ดีกว่า เพื่อตัวคุณเอง และเมื่อเรา transform จากภายใน สิ่งนี้จะพาให้เราไปเจอคนที่ เป็นศีลเสมอกัน แล้วจะเป็น match ที่ดีกับเราแน่ๆครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไป เราเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้ และบางครั้งการที่เราอยากรู้คำตอบ ว่าทำไม narcissist ถึงเป็นแบบนี้อย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ แม้เราหวังดีจริง อยากช่วยเขาจริง แต่เห็นไหมครับ บางครั้งมันมี ความ เหมือนกับ hidden agenda ในใจตนเอง ที่ต้องการรู้คำตอบเพราะลึกๆแล้วแอบหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงเขาได้ เพราะกลัวที่จะจบหรือสูญเสียความสัมพันธ์นั้น หากใครตกอยู่ในจุดนี้ผมขอแสดงความเห็นอกเห็นใจนะครับ และขอส่งใจช่วยให้กำลังใจให้คุณพบเจอคำตอบที่ดีสำหรับตัวคุณ แต่อย่าลืม อย่าคิดเปลี่ยนแปลงคนอื่น พัฒนาตนเองก่อน แล้วให้สิ่งนี้พาเราไปเจอคนที่ใช่และเหมาะกับเรา สวัสดีครับ